ลุงไม่เคยลืมคำสัญญา ลูกสาวพริตตี้ดัง เพจดาวแปดแฉกเผยแพร่ภาพหนุ่มกรรชัย พิธีกรข่าวชื่อดัง ขณะกำลังรับไหว้เด็กหญิงคนหนึ่ง พร้อมข้อความระบุว่า อยากเรียนอะไรให้บอกลุงนะลูก ความบังเอิญทีมงานของแอดมิน ไปเจอเรื่องราวนี้ เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง มาพร้อมกับคุณลุงคุณป้านำของขวัญปีใหม่มาให้พี่หนุ่มกรรชัย ผู้ประกาศข่าวคนดังที่ห้องทำงาน การพูดคุยทำให้รู้ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้คือลูกสาวของผู้หญิงคนหนึ่งที่จากไปอย่างมีปริศนาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังจากรับงาน entertain ที่บ้านหลังหนึ่ง ย่านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ทีมงานของแอดมินเล่าว่า เพิ่งรู้ว่าหลังจากที่แม่ของเด็กผู้หญิงคนนี้จากไป พี่หนุ่มกรรชัยส่งเสียโอนเงินค่าเล่าเรียนทุกภาคเรียน ค่าอุปกรณ์การเรียน ค่าขนม ให้เด็กผู้หญิงคนนี้ทุกเดือนเรื่อยมา และเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมา เด็กผู้หญิงคนนี้นำของขวัญปีใหม่มาให้ โดยเด็กผู้หญิงคนนี้เรียกพี่หนุ่มว่าลุงหนุ่ม และพูดขอบคุณลุงหนุ่มที่ช่วยเหลือดูแล ซึ่งลุงหนุ่มได้สอบถามเรื่องการเรียน รวมถึงสอบถามอยากเรียนอะไร เรียนร้องเพลง ดนตรี เทควันโด หรืออยากเรียนอะไรให้บอกลุงนะลูก ลุงขอให้หนูเป็นเด็กดี อยากเรียนอะไรให้บอกลุงนะ ลุงดูแลให้นะ ก่อนที่ลุงหนุ่มจะหยิบซองขาวใส่เงินจำนวนหนึ่ง ยื่นให้พร้อมกับบอกเลขาให้ประสานฝ่ายบัญชีดำเนินการ เรื่องค่าเล่าเรียนของน้องผู้หญิงคนนี้ เรื่องนี้แทบไม่มีใครรู้ แต่ทีมงานของแอดมินบังเอิญไปเจอ ขอชื่นชมความมีน้ำใจของพี่หนุ่ม เยี่ยมมาก ดีมาก